ทัณฑฆาตหรือการันต์ การันต์หรือเรียกว่าทัณฑฆาต จะวางไว้นะคะบนตัวพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง ตัวอย่างการใช้การันต์ รถยนต์ อ่านว่า รถยนต์ น้ำมนต์ อ่านว่า น้ำมนต์ แพทย์ อ่านว่า แพทย์ ดวงอาทิตย์ อ่านว่า ดวงอาทิตย์ มนุษย์ อ่านว่า มนุษย์ โทรทัศน์ อ่านว่า โทรทัศน์ สัตว์ อ่านว่า สัตว์ ภาพยนตร์ อ่านว่า ภาพยนตร์ สัปดาห์ อ่านว่า สัปดาห์ วิทยาศาสตร์ อ่านว่า วิทยาศาสตร์ ขอบคุณ เนื้อหาจากหนังสือภาษาน่าสนุกเล่มที่ 6 ภาพจาก canva.com แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ